สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเรื่องของพระมเหสีในรัชกาลที่ห้าสามพระองค์มาเล่าให้ฟังกันค่ะคุณผู้ฟัง เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าที่ใดที่มีผู้หญิงอยู่รวมกันหลายๆคน ย่อมจะมีปัญหาเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน สามัญชน ตลอดจนถึงเจ้านายราชสำนัก ก็ล้วนแต่พบเจอกับปัญหาเหล่านี้โดยเฉพาะเรื่องที่มีต้นเหตุมาจากความรักค่ะคุณผู้ฟัง ดังเช่นในราชสำนักสมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งรัชกาลที่ห้า พระองค์ทรงมีพระมเหสีหลายพระองค์ และพระมเหสีในรัชกาลที่ห้าที่โดดเด่นมากๆ มีอยู่ด้วยกันสามพระองค์ และทั้งสามพระองค์ก็เป็นพระราชธิดาในรัชกาลที่สี่ ซึ่งก็ประกอบไปด้วย สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี ซึ่งทั้งสองพระองค์นี้นะคะ เป็นพี่น้องที่มีพระชนนีพระองค์เดียวกันค่ะ และอีกพระนางก็คือพระนางเจ้าสุกุมารมารสี ซึ่งเป็นคนละแม่กับสององค์แรกนะคะ ส่วนความที่สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระองค์ท่านทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระอัครมเหสีในรัชกาลที่ห้า และทรงครองพระอิสริยศสูงสุดเหนือบรรดาพระมเหสีทั้งปวง ประกอบกับพระองค์ทรงเป็นน้องเล็กมาก่อน จึงค่อนข้างที่จะเอาแต่พระทัยตัวเอง ทำเรื่องขุ่นข้องพระทัยพระพี่นางทั้งสอง และด้วยอำนาจที่สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีมีนี่เองค่ะ พระองค์จึงใช้อำนาจที่มีทำให้สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาและพระนางเจ้าสุขุมามารสีขุ่นเคืองพระทัยอยู่บ้าง แต่พระพี่นางทั้งสองพระองค์ก็อภัยให้เสมอมา และเมื่อสิ้นรัชกาลที่ห้าแล้ว ในช่วงปลายรัชกาลที่หก ขณะที่สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีประชวรอยู่นั้น สมเด็จพระเชษฐภคินีทั้งสองพระองค์ก็ได้เสด็จไปเยี่ยมพระอาการประชวรของสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี ณ พระที่นั่งวโรภาสพิมาน พระราชวังบางปะอิน อันเป็นที่ประทับของสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีตั้งแต่สิ้นรัชกาลที่ห้า แล้วทั้งสามพระองค์ก็ทรงสนทนากันด้วยความคิดถึง และเล่าเรื่องราวเก่าๆในอดีต ตั้งแต่ทั้งสามพระองค์ยังเป็นเด็ก จนมาเป็นพระมเหสี รวมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีได้สำนึกถึงความผิดเก่าๆที่เคยทำกับพระพี่นางทั้งสองพระองค์ และก่อนที่พระพี่นางทั้งสองพระองค์จะเสด็จกลับนั้น พระพี่นางทั้งสองก็ทรงพูดในทำนองรักใคร่และเป็นห่วงเป็นใยพระน้องนาง อยากให้หายประชวร ทันใดนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีก็ทรงประทับลงกับพื้น แล้วก็กราบไปที่พระบาทของสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา เมื่อพระนางเจ้าสุกุมารมารสีเห็นเข้า ก็รีบเบี่ยงพระองค์ชักพระบาทของพระองค์หนี เพราะกลัวว่าสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีจะกราบมาถึงพระบาทของพระองค์ ทั้งนี้เพราะพระองค์มียศน้อยกว่าสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีมาก และเกิดคนละแม่กับพระน้องนางด้วย แต่สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีก็คลานเข่ามาจนถึงหน้าที่ประทับพระนางเจ้าสุกุมารมารสี แล้วกราบลงแทบพระบาท แล้วทั้งสามพระองค์ก็ทรงประทับลงกับพื้น กอดพระศอกันแสงไปพร้อมๆกัน จนนางพระกำนัน นางสนองพระโอษฐ์ ข้าหลวงที่อยู่แถวนั้น ต้องร้องไห้ตามๆกันไป นั่นคือเหตุการณ์ในช่วงปลายชีวิตของสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งจะเห็นได้ว่าความเป็นพี่เป็นน้องยังไงก็ตัดกันไม่ขาดค่ะ แต่ในเรื่องของการใช้อำนาจและความหลงก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของช่วงชีวิตของคนเราได้ค่ะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคลังประวัติศาสตร์ไทย ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ